มาดูนี่มาดูสิ
ตัวใหญ่ติละบ่ปุ้ย
จักวะนี่ขึ้นหน่อยบุนี่เด
ใหญ่อ้ยู่หยาใหญ่อยู่
เอาเอา
แม่
เอาเอา
ไปใส่ปุ๋ย
เออเห็นบ่เห็นบ่ก่อนน่ะ
ใบน้ำเนี่ย
เอา เอาแม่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 โอ้ย โอ้ยโอ
ยันมัน้ก่อน
ย เอา สวัสดีครับผมบ้าวปุ้ยครับพี่น้องอีสานบางหน่อยและจูผักเด้อพี่น้องเด้อเอามื้อนี้ครับสีแรงๆครับพาทีมงานครับสามสาวหลอดครับเฟียแถวขางทางเด้อพี่น้องเอ้อมื้อนี้
จ้าแม่น้องวันศิลป์จ้า
อ่า ปะโถขึ้นนั่นกันใส่สีน้ำเงินมาเถอะ
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่
เอาภาษาจีก็ได้มาในสูทดำแล้วพี่น้องเนาะบัดนี้
จ้าแม่น้องไอจ้า เราย่านเปื้อน
อ่า หมูระยานเปื้อน เอา อ่ะบ้าวปุ้ยก็ขอขันรายการจะเข้าเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ครับแจ่วปลาร้าสูตรแมงดาของพ่อน้อยซอยเดิมครับพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆครับคุยจั่วเลย นี่ครับพี่น้อง หอมไม่ห่วยครับ อืม อืม หอมเกี๊ยวแมงดารสชาติบ้านเฮาเลยพี่น้องเลยสุดยอดเลยครับใส่แมงดาของแท้ได้พี่น้องมีปีกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องสุดยอดเลยครับแซ่บเพียงกระปุกห้าสิบบาทเท่านั้นพี่น้องบ่แพงครับสั่งจองเลยเด้อพี่น้องเด้อ สนใจครับแอดไลน์ครับ แอดพอน้อยหนึ่งสองสาม หรือสั่งได้ที่ ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เด้อครับ ปะโถเพิ่นมาบัดนี้คือกระเป๋าใหม่กว่าเก่าเพิ่นสิขี้คร้านแล่นนำสิบล้อสิเฮ็ดจั่งใด
เตรียมพร้อมเนาะ
ไม่หยังหยังมาฮ้องคือได้ฮ้องแล้วที่นี่ หาลุงกันเรื่อยๆครับพี่น้องมื้อนี้ติดหนทางครับกว่าเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ลองหาเบิ่งเพราะว่ามื้อนี้ทันได้หาจักเที่ยครับขึ้นไปขอเจ้าของเพิ่นว่าหันหาโลดหาโลดว่านะอันใดสิไม่กินน้ำดอกซั่นดอก เอาลองเบิ่งครับพี่น้องสิหมานบ่หมานครับมื้อนี้สิได้บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เออ
เอา
งานได้ยังมาใส่ของอีก ฮะ
โอ้ยถามหาเนาะใส่แล้ววันนี้ได้อยู่
นี่แม่สิได้ปูอยู่
เอาขอหน่อยเด้อเอาเว้ยพอไปอยู่ไปกินอันใดก็จะเอาไปให้อยู่ให้กินดอกพี่น้องเอ้ย เอาเอาเกนะเอาเกครับพี่น้องหน้าลูกหน้า ไอ้หน้าพี่น้องไงล่ะครับลูกหลานมาหาขอหา
อืมบอกว่าอันขอในเด้อ
อืมเอาเลยแล้วแต่สู้สิหาได้บ่ได้แล้วสิว่าเด้ เป็นตามีอยู่เด้เนาะ
เดี๋ยวเบิ่งเพิ่น
เอาคือสิวางซั่นเดี๋ยวเบิ่งก่อนพะนะเป็นตามีอยู่เด้เนาะเหลียวเบิ่งเกินพะนะ
มีบ่มีก็สิเบิ่ง
เอาถนนเส้นนี้เด้อพี่น้องเอ้ยร้อยเอ็ดว่าปีว่าปีร้อยเอ็ดครับพี่น้องมื้อนี้
นั่นล่ะแม่
เอาข้างบ้านเฮานี่ละ โค้งหนองศาลาแล้วก็แม่นบ้านดงน้อยครับพี่น้อง
ได้แล้วเด้อปูเอามา
เอา เอาสะสมไว้ไปจำกับบังฮวงของเว้นในดึงหูออกพุ่นได้ไผก็เด้
ยาแบกยามาไกลยาแบกเสียมบ่เสียมยาไกลโพด
ฮะ เนี่ย
ยามาไกลโพด
ฮะ
ยางไก่โพด
เหลือเกินแต่พี่น้องเหยียบเสียมบ่แกน
แบกเสียมบ่
อย่าเสียมมาแกนไม่อยากเราสิยืมน้ำมูก็ได้ดอก
จะจะโม
พ่อฮู้บอกเลย
มาไก่โพด
หาลุ้นกันกับพี่น้องสิได้ตื้มกันบ่บุ้ยเว้าปานใดแล้วได้อพี่น้องเอ้ย
แม่น้องไผ่ได้เหรอดิ
ได้แล้วบ่
เขียดอีโมตัวหนึ่งเลย
โอเคเอาก่อนเจ้าคือ
ยังตัวนี้
คือหมานกว่าหมู่เถอะวะ ไม่หยังเนาะพี่น้องเอ้ย ได้บ่ คือเสียงกรีดกราดละทางนี้
ได้บ่ได้
เสียงที่โม่บ่
โม ท่านหรือบ่ท่าน
ได้บ่
เอาจัก้
โอ ยเอาโอ้ยนั่นเด้นั่นเด้
อุ้ยน่ะ ไปไปบ่ปุ้ย
นั่นละอยู่ทางข้างยังเห็นแต่ขา
ยังบ่ ยังอยู่ติโอ้ยได้แล้วพี่น้องเอ้ยสัวสิได้
เออนั่นละเอาเจ้าที่ได้กันแหลก แหลกกอดตอด
ตำนี้ก็เอาล่ะเอ้ย
โอ้ยมางามพักแต่รถเกิดเลยเนาะ
ต้องงามๆติ
เอา เชนิโมเชนิโม ไม่ยังคือ ใจ
ตอนหมอนอยู่ จะติงเด้อ
ใจ
อันท่านได้ไปติ
น้ำเห็นบ่
โอ้นั่นน่ะ
เห็นบ่พี่น้อง
เห็นต้องหัว
อืม
เอาเจ้าพ่อท่านนายข่อยเปิดทางนี้อืมเอาเป็นแต่มีกบเลยพี่น้องเอ้ยท่านเห็นจักโตอยู่
ตัวใหญ่เติบ
บ่ทันพอกบพอแต่เขียดอีโม
แต่เจ็ดอีหมด
มาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ยพ่อก้อนงูเอาละครับพี่น้องบ้านนี้ มาดูนี่มาดูสิ
ตัวใหญ่ติละบ่ปุ้ย
จักวะง่ายขึ้นหน่อยบุนี่เด
ใหญ่อ้ยู่หยาใหญ่อยู่
เอาเอา
แม่
เอาเอา
ไปใจปุ๋ยมาบ่
โอ้ยโอ้ ย
เออน่ะเห็นบ่เห็นบ่ว่าน่ะ
บายน้ำเนี่ย
เอา
ว้ายแม่
เอาแม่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 โอ้ย โอ้ยโอ
หยาดกัน้ไปไปเดี๋ยว
ย เอา
ก็ตะหยาดกันบายอยู่
โอ้ยพี่น้อง
เอา
โอ้ย
ว่าแล้วว่าแล้ว
เจ็บนะไป
เอาละครับบ่ได้อยู่ดีดอกพี่น้องเอ้ย
ไปใจปุ๋ยตนจ่อลงมายังได้ไปตาย
มา
เอา
ก้นไปละตากล่องก็ตาดีแต่ฮะ
เอาละครับหูสีสีขึ้นมาแน่แล้วพี่น้องเอ้ย หูยังโกนสูบูอยู่เป็นแต่มีกบแต่
หาโมมันก็ไหน
เฮ้ยเฮ้ย
ยัง
รุ่นมีสิทธิ์รุ่นหูนี่
โอ้ยนั่นนี่หยังนี่ปุ๋ย ไปสิห้อยแห้ง
โอ้มันมีแต่มีกบไหมขึ้นไหมขึ้นวืนอยู่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดออกคัก
เปิดออก
เอาพูดน่ะพูดน่ะ
โอ้ยปุ่นอ่ะรุ่น
โอ้
รุ่นอีกแล้ว
โอ้บอกไง
เอาละครับเอาอดได้เสียมเจ้าบ่ได้เอามาบ่เนี่ยเอา
เสียมาสิ
เอา
น้องยาเด้อสิ
เอาละครับพี่น้องบ่นี่เอารุ่นกันโอ้ยฉีกระเดียนก็มีเอาพี่ไปเข้าไปหาไส้เบ็ด
อุดมสมบูรณ์เนาะ
เอาละครับรุ่นกันเด้อพี่น้องเอ้ยมีบ่ในนี่
เอาเอาไปฉีดอันปลาแม่น้องไผ่ติ
แม่น อืม
มันยังโดดไปว่า
เจดิโมเจดิโม
เออปูก็หลายเสร็จพี่น้อง
จักหอดแล้วหอดแล้วเบาๆเปิดเขาเดียวพอ
เปิดข้าวเดียวพอแล้วติบัก
เฮ้ย
เปิดข้าวเดียวก็พอเลย
มันยัง ที่ใส่ไหลปุ๋ยปู
เอาปูคือว่ามี คือเป็นอหย่าง
ปูเขาบ่มี
นี่เดี๋ยวเว้ยมันตายแล้ว
ปูตายเอามันยังนี่
เจดิจ้า
เจ็ดหน่อย
ปูตายปูตายยังเขาประกาศมันบ่ เอาหาเลยครับพี่น้องวันนี้ทีมงาน กำลังเปิดกำลังไงกำลังหา โอ้ยไงเก่าครับออกใหม่ๆอยู่
ไงเก่าหยา
ออกใหม่ๆอยู่
ออกไม่ไม่อยู่หยา
ออกใหม่ๆห้อยงัวเหยียบแล้วคือ
หยาก็ได้ไงมัน
เอาละครับ
หยาก็ได้ไงมัน
เอาให้มันปนมาได้เด้อพี่น้องเอ้ย มันอยู่ใส่บ่ให้มันออกใหม่ๆอยู่
เย้ เนาะ
แม่น
ไม่ไม่โอ้ยจะมันยัง
โอ้เฮ้ยเขียดิโม
อุ้ยอุ้ยแต่ละ
หึ
พอตั้งไงเป่า
เอาเอาแล้วครับผู้ไกลทางบัดนี้ย้านเด้อบาดนี้ผู้ลางคนคือบ่ย้านเนาะพี่น้องเอ้ย
ย่านอยู่
อยู่ไงโกนซื่อวืออยู่มันออกไปไสบุ
บอกที่ใส่
เอาหาเบิ่งแม่น้องไผ
ไปเบิ่งรถให้มันแหน่เด้อ
เออ บ่เคยเห็นที่รถหรอก บอกว่าเบิ่งรถให้เบิ่งพะนะ โอ้ ปัดมาไกลสิบล้อแท้บัดบ่ปากเด้พี่น้องเอ้ยบัดนี้
ย่าน
อืมย้านกี่บัดนี้
ยาน
เอา ถ้าขนาดพี่น้องเอ้ย
ย่านรถนะเด้อ
ปากแห้ง
บ่เอาเด้อพี่น้องสิบล้อ
อืม
บ่เอาแล้ว
อืม มันอย่าเป็นตาย้านโพดที่มาไกลเลย
เป็นตาย้านโพด
อยู่กับพ่อแล้ว
อืม
ขั้นใหญ่
เอา
มันไงสัน
ขั้นใหญ่โพด
อืม เป็นตามีอยู่เด้เนาะแม่น้องไผ
แต่มีแต่มี
นี่แม่ยังคอยพะเยาะอยู่นี่ นี่ ไปใส่ละ
กลัวหยัง
จาก
งาหมดหอยเอาแน่งา
เอาไปใส่ละ
เอาโดนเนาะ
คือคอยพะเยาะคือแท้ แล้วครับพี่น้องบ้านนี้เอาเอา เอาเลยครับบ้านนี้ ใส่ตั้งหน้าทางใด ใส่
โอ
โว้
ตัวให้ญ่อยู่ดิ
ตัวบักใหญ่เลยบ้านนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยมาแม่
เฮ้ยเฮ้ย
มาแม่
เว้ย
ไปใส่ละ
เว้ย
แม่มสิได้บ่ล่ะ
เอา
มาแม่ตำ
ฮะ
เอาแล้วครับบ้านนี้ทั่วบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยกำลังใหม่แม่
โอ้ย เครื่องนี้ติ
แม่น
เขานี่ละงา
โอ้หกปานนี้
แม่มยังได้สิได้ล่ะ
ตัวใหญ่บ่
ใหญ่เติบอยู่
ใหญ่ โอ้ยโอ้ย
หาหาหา
แต่พี่น้อง
เอาเอา
เฮ็ดจังหาพี่น้องหาใส่กัน
ไหนสิได้บาทนี่
เอาแล้วเนี่ย
อืม กูจากพ่อเนาะ
ผู้สาพ่อแม่ ขึ้นทางนี้แล้วล่ะเนี่ย
แขกๆอยู่นั่นล่ะโอ้ยหก
นี่ล่ะ
แค่อยู่รอนี่ล่ะ
ปานนี้พี่น้องเอ้ย แม่นเขาหูปูติกวนหูปู
เนี่ยหูบักใหญ่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แหมแม่นเขา
บ่บ่ไปมันเขาดอก ก็บ่แน่เดี๋ยว มันผีกันรับผีกันไอ้
โอ้ย
ตัวบักใหญ่เนาะ
ปุ้ยแนมข้างล่างเด้อ
ทำดงสร้างแล้วพี่น้องเอ้ย
ไอ้ปุ้ยแนมข้างล่างเด้อ นี่นี่ล่ะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ไปอยากหัวแต่ให้ พ่อไปไง
ตัวบักใหญ่เลยติมา
บ่
ว่า
หลายหูแต่เนี่ย
หูหลาย
เต้นไปทางใดงาไปทางแนมบ่เห็นอยู่
เต้นนอนนี่ล่ะ
เสียหูบักใหญ่
คนคน
ว่า
ปลาหูปูซินวินซินวินอยู่
หลายหู
นั่นก็นั่นน่ะ
ยาว่ามันบ่ทันออกหูที่เป็นหูนั่น
แม่นออกจากหันแล้วหัน
โอ้โหปู
โอ้ยบ่เห็นสับพี่น้องเลย
คนขึ้นหันล่ะ
ไปเสียดายแท้
อันนี้คือง่ายหยัง
เดี๋ยวสิได้อยู่ดอก เดี๋ยวหาก่อน
เว้ย เอา ติดเป่าเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ตัวบักใหญ่
โอ้ยมันก็มันบ่แม่นอยู่มันก็บ่กล้าเหมารถหนีดอกมันอยู่แถวนั้นน่ะแต่มันหกอืม
กรุงเทพ
เออมันห่วยมันฮอดกรุงเทพแล้วที่นี่ เอาละครับพี่น้องมานี่เอาเอา
เอ้ย
ใส่
เห็นบ่
แล้วเบิ่งแน่แหงงมโง่
เอ
เอ
อยู่
อหูปลาตัวนี้ตัวใหญ่ครับ
มาเบิ่งมาเบิ่ง ตา
เอาเอา
โอ้ยอยู่หมองนี่แหม่ไอ้ปุ้ยไงเก่าไง
แม่ อ๋อ อืมให้เก่าวันนี้มันไปเฮ็ด
โอ้ยเรียกว่า
อยู่ใกล้ๆ
หม่องใหม่
โอ
กัน
อีบ่ไอ้อาทิตย์ก็ง่าย
เอ้้ย
อืม
เดี๋ยวหั่น
แม่น
นี่บ่บ่อยู่สิพุ่นอันนี้พ่อไงเก่า
อีพี่น้อง
เอ
ตัวซ้ำ
ป
อ
นี่ล่ะเขาไปหากัน
าด หาอีกเกิน
เอา เบ้
เอ้ยพี่น้องมันอยู่แถวนี้แหละ
ย เอาพี่น้องบาดนี้หูสีสีขึ้นมาแน่แล้วครับบาดนี้
อยู่นี่ละ
เอา
หากันพี่น้อง
อืมใส่เลย
มันละ
อืมเอา
เอา
มาย่อมพอนะทางหนึ่งก้นตัวกลัวกระคากอยู่
กิน
นี่ยังวะ
จากไอ้ปุ้ย
แง่เบิ่ง เปียกวะ
บ่
โอ้ย
เขาหูใดบ่ พี่น้อง ข้าตะอ่างกันไหล
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
พ่อเราสิไปกัน
เฮ้อ ไปแล้วครับพี่น้องบ้านนี่
เราตัวไม่กัน
เฮ้ย
เสียหาตัวไม่รอด
บู
ไปละญา
ยาโป้เลี้ยว
เฮ้ย
นั่นน่ะ เฮ้ย รัศญาเนี่ยล่ะ
เอา ก่อนเฮ้ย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 
นั่นน่ะรัศญาเนี่ยล่ะ นั่นน่ะมาปุ้ยไปนะมาปุ้ยมาใส่แนวจะก็เดียนออกให้แน่
โอ้ยเอาจิก เอา จิกไอเดียน
ญาจาน
เอามาหอยาเนี่ย
มาเอาให้ญาซะตันตัวนั่นเอา
แม่มัน
เลย
โบ
สินคือสิได้
เอาเลยเอาเลย้
ยเอาเลยเอาเลยเพิ่นว่า
อย่าเอาบ่ได้
คือหยังหันหูหยังหัน
หูปรูหูปรู
ไปไปไปให้แม่ป้าติน
อืม เอาธรรมดาบ่มี
ให้แม่ป้าตินเลย
พี่น้องเอ
ขี้กระเดียนก็บ่ได้
้
พี่น้อง
ดอกพี่น้องเอ้ยอืม
ย ว่าหันข้าตะอ่างกันพี่น้อง
อืม
อย่าอ่าน
อยาก
เอา
อยากให้เห็นหลาย
อย่าอ่าน
ห้อยออกห้อยออกมันตื่นตื่นงัว แม่นมันออกมันออก ไปพ่อก็อยู่แถวแถวนี้ละ
เฮ้ย
นี่เด้หม่องหนึงห้อยเขียดอีโม่
เฮ้ย นี่
มีหยังอีก
มันยังบับอุ่น มันจะเสร็จ
เขียดอีโม่เราตื่นเขียดอีโม่ เออจกเบิ่ง
อืม นั่นที่ก็เดือนเนาะ
แต่ที่พ่อก็บ่ยากเนาะพี่น้องเอ้ยสิบ่พ่อก็บ่พ่อ
ขอกันจะเสียแล้ว
อืม เอา
เรื่อง เด็ก มันหันพ่อง่ายเนี่ยปอปุ
เรื่องเนี้ย
เนี่ย
คือแต่มีแท้กบแหม
เนี่ยมาเจียน เป็นตามีกบเด้เนี่ยมา
ฮะ ตอนนี้อยู่หันกับตอนนี้แหละ
เอาเสียมไม่
เสียมมันใหญ่ก็บ่มีเนาะพี่น้องเอ้ย มีแต่ดวงน้อย
เสียมใหญ่อันอยู่เอาไว้มา
อืม
มาตอนในบ้าน
คนถึงให้เจ้าบ่ล่ะ
ถึง
เอาหันบ่ถึงก็สิห่อข้าวมาให้ดอกเอามันถึงพุ่นละ อืม
พอมาส่งให้เด้อ
อืมหันหิวข้าว
โอ้ยน้อง
หากำลังรุ่นอีกเด้อพี่น้องเอ้ย
น้องจินก็จะได้ตัวนั้นกันเนาะ
เข้าป่าซ้ำ
มันอยู่ไงไงเด้อ
จังให้พี่ให้น้องเบิ่งกันล่ะว่าเลยบ่ทันซ้ำพี่น้องเอ้ย
แม่น อย่าเพิ่งอยากให้ยาเบิ่ง
โดดย้อยเข้าป่า มิดซีรี นี่หยังกันหม้องนี้
อัน
หูปรู
โอ้อัน
เพิ่งอยาก
หูปรู
เพิ่งอยากให้ยาเบิ่งแหม มันก็เลย
โอ้หูใหญ่ไปตอนนี้กบครับพี่น้องเอ้ยเฮ้ยเชดิโมนั่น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 มึงซี่แล้วข้าสิได้กระเด็นมาหาซ้ำพี่น้องเอ้ย เอา
ยางไปคูบวัดกัน
อืม นี่อีกบ่ โอ้มันซุ่มพี่น้องเลยมองนี่ให้เพิ่นเอารถเกี่ยวก็สิคักเรามองนี่เนาะ สนุกเปิดสนุกหาสนุกไงครับพี่น้อง เด้อแฟนครับสุหมองสุบอนครับมื้อนี้มาสามสาวหลอดครับมีตู้ติดทะลุครับวัยรุ่นติดธุระครับพี่น้องมื้อนี้ มาสามสาวหลอดสามสาวหลอดเฟียแถวถนน
อยู่กับบ่หนังยังบ่อยากอยู่
อืมมาฮอดถนนแถวบัดบ่ปากสามสิบล้อบัดนี้มิดอิงติงพี่น้องเอ้ย เอา ลุ้นกันเรื่อยๆเด้อพี่น้องเอ้ยไปสิได้ตื้มกันอีกจักตัวสองตัวบ่ครับพอได้ออมอยู่ ตอนนี้ก็ตกผ้าเท้าๆแล้วครับพี่น้องพลาดไปตัวหนึงว่าหันนี่เขาป่าซ้ำ
ปูหลายหลายบ่ปู
แม่นหูปูหลายบ่รุ่น
มารุ่นว่าคนปู
พามีตู้มาพี่โลดบัดนี้บ่ได้หนีไกล
กันนะค่ะ เบิ่งมาปุ๋ย
พูนมีแต่หูปู
หูปูแม่นหูปู
พูน พูนหูหนึ่งแม่น้องไผ
เฮือไงกบ หูปูเฮือไงกบ
จากลองเบิ่ง ไม่หยังเนาะพี่น้องเอ้ย ไม่หยัง กบปาดโธ่ฝีมือแท้วะ
ออกจากไงนี่ แม่น้องไผกล
อือ ปนปูติ
อันมาแม่นนั่นหูอัน
อืม
ปูพะนะ
เอา
แต่เสียมปนปนเกือบบ่ทัน
มันสั่นแล้ว ขนาดเกือบเลยนี่
เกือบบ่ทันพี่น้อง
เอา ลุ้นกันอีกครับพี่น้องบ้านนี้ได้ตื้มกันแล้วเด้อพี่น้องไอ้ตัวหนึ่ง ผู้แม่วันศิลป์มาย่อมครับไปปนเปลี่ยนอยู่แถวเก่าพูนอืม
โดนนะ
เอา
บ่ทันย่อม
มาเด้อแฟนครับสู่หมองสู่บอนครับมื้อนี้มาหากบหากบพร้อมทีมงานครับสามสาวหลอด
มาหาตัวใหม่ซะแม่มันกิน
ไม่ตู้ติดธุระครับบ่ได้มาน้ำมานำครับมื้อนี้ ปล่อยมาเลาะถนนดำบ่ว่าแต่
บางหัน
ติดซ้ำบัดนี้
มันเต้นเกือบบ่ได้คือกัน
อืมติดแต่แท้บัดบ่ปากพี่น้อง ไปไกลถนนเนี่ยไปเด้อสิบล้อเอ้เอ้เพิ่นว่าเลยติ
เพิ่นลงมาอีหลี
อืม ไกลแท้ๆย่านบ่ เอาบ่ใจนี่หว่าบ่สิว่าเด้อพี่น้องเอ้ย
อยากพี่น้อง
เออออกปากก็ได้บ่ใจดอกพี่น้องพะนะ บัดอยู่ไกลแต่แต่บัดสิบล้อเอ้เอ้บ่สิว่าเด้เว้ย เออมามา เอาล่ะครับแฟนคลับเด้อพี่น้องหมานบ่พะนะ ไป โอ้ไปแฟนคลับเอิ้นหมานบ่พะนะ จะพึ่งก้นบ่ก้นว่างูแม่กบมันแม่นหยังไง
จักเหลืองคุย
จักเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
แม่นบ่ล่ะ
เอาเอากบอีหลี
แม่นบ่
แมนแมนแมนโอ
โอ้ย้ บ่ต้องอันนั่นดอกเนาะ
เอาเอา
เอ้า เฮ้ยก็เต้นแห้งแท้
เอา เอา โอ้
อือ
บักเลิกเลย
อยู่เลิกแท้
พุ่น
ไงบ่เลิกตุ่มไง
พุ่น เอาตัวบักใหญ่เลย
ไงยังไงมันอยู่เลิก
บ่ต้องอ้างพี่น้องดอกอยู่ในหั่น
พี่น้อง เอาหุ่นโกนซื้อวือเลยพี่น้องมาเนี่ย
ไงยังไงมันเลิกแท้
จักว่ะ
เลิกคัก
พุ่น
หูปูติ
บัวง่ายมันล่ะ
ไง
เอาไม้แง่ดูมันดินตับตับว่าหัน
อืม
ไม่หยังอีกนั่น
เออมันเลย
เอาหาเบิ่งอีกครับพี่น้อง
นี่เลย
หาเบิ่งอีก ก็ได้ปุ่นในแก้วห้องแรงอยู่พี่น้อง
คุณน่ะเสียดายตัวนั้นบ่ทันเศร้า
อืม โอ้ค่อยหนูหลายแถวๆนี้ข้างถนน ขนาดพี่น้องเป็นเป็นตะมีแถวนั้นเปลี่ยน
ว่าหูปูก็ลงไปกับบ่มีปู
หนูกิน
หนูกิน เบ้ยบ้าปุ้ยออกจากไสปุ้ย
เอา จากไง
เฮ้ย
นี่
ไงไหน เฮ้ยพี่น้อง ไอ้ปุ้ยคือตาดีเถอะวะ
มาเอาเด้อมาเอาเด้อ
อ้วนอ่ะ เชียงบินมาไม่แสดงความยินดีตัวมือสวดสวด
อืมจะบินมา หากบน้ำกัน
บอกขวกับเพิ่นหากบน้องกัน
แม่
ใส่
ปุ่นกำลังมาดึดๆอยู่พี่น้อง
ฮะ เป็นได้ห้องได้เวลาสมควร โอ้เชียงบินพี่น้องเลย แต่เราอสมทางใดล่ะ
โอ้นั่นละ
แถวนี้มันจะมีว่าแม่น้องไป สี่หกหก
แต่มีอยู่ดอก มีอยู่
เคลียร์เบิ่งกันพี่น้องหามันมี
ไอ้ปุ้ยได้หลายตัวแล้วสอง
พุ่นอสมทางพุ่นครับพี่น้อง โอ้อสมเพิ่นยามเก่าพี่น้องเอ้ย มันขึ้นมาหาห้องที่เคยได้หลายๆ
อาสิพ่อ
เอา
พี่น้อง
มิดซีรี
พ่อคือเก่า
คำแล้วพี่น้องเอ้ย เอาเดียว แต่เว้นลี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 ลงเข้าเดียวพี่น้อง
ทำเร็วโพด
แมน อันดังบุบแสดงว่าตกดิน
ท่านนี่หา
เอา ไปใส่ละได้ทำได้ละแม่น้องไฟ ไม่พี่น้องเบิ่งกันนะ
ได้อยู่เด้อพ่อปุ๋ยพุ่นก็ได้หลายเติบอยู่ได้ล่ะ
โอ้เอาละแม่
เอ๋ผู้นี้
ใส่เบิ่งทางล่างได้บ่
ผู้นั้นพ่อผู้นี้พ่อก็ได้หลายเติบอยู่
เอา พูดได้อ้อมมาไงบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย
แม่นอยู่พ่ออ้อมเลย
เขาเฮามาตะเวนก็สิได้หลายกว่านี้อยู่
แม่น
หุ่นสิบล้อเห็นบ่
เอา
เนี่ย
ทั้งบ่ได้เนาะ
ไก่ตาแถบบ่มีซีดีพี่น้องเอ้ย
ทั้งบ่ได้ตัวหนึ่ง
อาเทียโอ้ยนั่น
แม่นหยังอีกแม่นหยังอีก
อาเทียมันลงมา
ตัวหนึ่งบ่ได้
ซีดีหมู่
สิวางได
ตัวหนึ่งบ่ได้
ยาบ่ได้เว้าก็สิวางสิล่ะ
เสียใจ
อืม เบ้ย
พ่อปุ๋ยพุ่นเด้อเป็นผู้บ่ได้เว้าจักเทียเด้อ
เอา บ่ใจนี่หว่าปฏิว่าเด้ อืมเอา ลุกขึ้นมาฮี่นี่บ่ได้เว้า
บ่ได้เว้า
อืม ฝากพี่ฝากน้องมันน่ะ มันค่ำแล้วงัวควายเข้าคอกครับบัดนี้
โอ้ยเดี๋ยวหลายตัวอยู่ดอก
อ่ะหลายเติบอยู่มาเข้าเดียวอืมแต่ตัวใหญ่ขาดตัวหนึ่งพี่น้อง
ได้หลายอยู่อยู่พุ่นน่ะ เต็มอยู่ ทั้งเขียดทั้งอันนั้น ตัวหนึ่งโดดหายจ่อย
อยากให้ทึ่งอยากให้ยา
อ่ะ
เดี๋ยวสิหาไปใส่
เบิ่ง ทึ่งอยากให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้จ่อยขึ้นป้าหญ้า
เออ จักสิหาไสสันดอกจักสิหาไปไสพอนะ
แนมแนมบ่ทันเลย
อ่ะ เอาตามอายุครับ
อันนี้หก
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจคือเก่าล่ะจ้า
อ่ะผู้ใดเชียร์เราคือเก่าล่ะครับอืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อจ้าอีสานบ้านดงน้อยจ้า
อาสาระคลิปนี้ครับพี่น้องหากบก็พอได้อ้อมได้เกี่ยวอยู่พี่น้องเอ้ยก็ซื้อว่าหมานเนี่ยอยู่ มาของมาวังหันครับมาก็
เป็นเฮียเงินยัง
เอาเลยเอาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก่อนแล้วครับฝนที่ตกตีพี่น้องเอ้ยเอาอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะพี่น้องเราลำรวยสู้กูสุกคนครับกล่าวคำว่าสวัสดีครั
มื้อนี้เอาฮ้อน สวัสดีจ้
บ
ฝนตกกับไปไต่
า
อืมเอออ่าแบบได้มารับได้หมด
เอื้องพี่น้อง
ยังได้กินยังเบิ่งกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ